สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่อง ครอบครัวตกลมครอบครัวช้างแล้วก็พลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อยู่กับบรรยากาศอ่าวันนี้นะคะ คลิปนี้เราอยู่ที่บ้านสิงโคกนะคะอำเภอสิงโคก เอ้าตำบลสิงโคกอำเภอเกษตรวิสัยนะคะร้อยเอ็ดนะคะ ก็วันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาพักผ่อนนะก่อนจะแห่นะคะดูวันนี้ใบบุญนะคะ โอ้โหดูล้อมรอบเลยค่ะ ใบบุญเป็นอะไรเกิดขึ้นนะครับ ดู ผู้คนมาล้อมรอบเจ้าใบบุญเลยนะคะ ไปตกใส่ก็บจักแต่เสาบุญเนาะ อืมดูค่ะดู เจ้าโบโบของเราเดี๋ยวเราไปดูครับว่าใครมาล้อมรอบวันนี้ เยอะแยะมากมายเลย ทั้งเด็กๆทั้งผู้ใหญ่ วันนี้ช้างของเราก็มานะคะหนุ่มเสกแซมสันขวัญเมืองแล้วก็น้องใบบุญนะคะแต่ว่า ฮอตสุดตอนนี้ก็น่าจะเป็น ใบบุญแล้วค่ะ ดูค่ะเชือกใหญ่ไม่มีใครมา <laughs> ล้อมรอบเลยนะคะ นี่ก็ให้ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ นู่น <laughs> ถูกใจบุญเลยดู ผู้คนมาล้อมรอบกันเลย อืม
เบิ่งตาเบิ่งตาเบิ่งตา เบิ่งบ่ได้เลยตา
ฮะ
ตาเขาใส่สอหรอเบิ่งตอนนี้เป็นตาย้าน
เป็นยัง นี่เห็นไหม
เดี๋ยวตาคุณนี่กูเข้าห้องน้ำมึงไปทายหยังอยู่ไกลปานนั้น
<laughs> อ๋อมาถ่ายข้างหน้าก็ได้ตัว
มาพี่มาพี่
เห็นมาถ่ายข้างหน้านี้ให้มาเพิ่นเบิ้งมาเพิ่นอยู่อยู่
นั่นน่ะเพิ่นอยู่อยู่นั่นน่ะ
มาทางนี้นี่นี่จ้ะมาเลยค่ะนี่ เห็นบอลมาแล้วอยู่
เฮ้ยเดียนมาเดียนมา
<laughs> เพราะว่าคัน ทางนี้มะบ่อยู่มะนอนอยู่พุ่น ถ้าควานเชือกใหญ่นี่ควานพักผ่อนได้สร้างน้อยไปยืนข้างหน้าเลยจ้ะพุ่นมะเขาอยู่
เอามีแนวมาให้กินเนาะ
แมน
ก็ได้ห่อน้ำมาให้ไหม
เมียนอยู่
อ๋อบุญนะครับดูอ่าบริการ action หน่อยบุญ <laughs> บุญก็เดินใส่อย่างเดียวเลยครับนึกว่าจะมีของมาให้กินนะคะ
วันนี้แนวมาขายให้
อือหือดู คุณพ่อกับคุณลูกนะคะ ตอนนี้พ่อเสกกับพี่แซม ก็ยืนกินอาหารกันอยู่สวนพี่ขวัญของเรานะคะ ยังอยู่ที่ป่านู้นนะคะ
ที่บอกไปเนี่ยมัวอะไรเงินเงินไปน้ำตา
ฮะ
มึงมึงอย่าว่ามึงไปได้ธุรกิจหลายค่ะ
มันพ่นพ่นอยู่มองต้นนั่น
นั่นดีเห็นได้
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าควานบรรดาควานของเรา พักผ่อนกันอยู่ตรงไหนยังไงนะคะ เขาตีดักไปบุญนะ อืม อืม มามาแล้ว แต่ละคนนะคะโน่นพลายสอนของเราก็ได้เปลนะคะอันนึง ก็อยู่ใกล้ๆกับช้างนะคะ นี่คือช่วง พักผ่อนกลางวันนะคะก่อนเหนะคะ หลังจากเราเส้นพระครูประกรรมเสร็จ กินข้าวเช้าเสร็จนะคะ ก็จะพักกันนะคะ โอ้สบายเลยนะคะ ดู สบายแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เรายังนอนไม่หลับเลย นอน เต็มอิ่มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแห่เสร็จวันนี้สงสัยเขาน่าจะได้เป็นคนโชเฟอร์ครับเนี่ย เขาพักผ่อนเต็มที่ เครื่องแต่งตัวก็ไม่ถอดนะคะดู ถ้าคนเขาแบบว่า เดินเดินมาเนาะ เพราะว่าเจ้าของแบบหลับสนิทเนาะ มันก็จะถอดอย่างนี้ไป <laughs> แสดงว่าไม่ได้หลับรอเรานานแล้วเนี่ย อืมสมมติว่าหลับสนิทอยู่ไง สนิทแบบไม่รู้ตัวเลยนะเจ้า เจ้าคิดว่าเขาถอดได้ไหม โอ้ ได้จริงๆเขาไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้โหอันนี้หลับได้เต็มอิ่มแล้วนะคะดูไม่ได้ดูช้างเลยนะตัวนี้ อืมตอนนี้พลายสอนอยู่ตรงนี้ โอ้ดูพี่ขวัญของเรานะคะ อ๋อ ขวัญอยู่กับธรรมชาติมากค่ะ อร่อยมากเลยนุ่น ฝูงวัวฝูงควายก็เยอะนะคะ เมื่อเช้าเราลงอยู่ตรงนู้นนะคะก็ย้ายมานี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ลุงสวนะคะนี่แต่ละคนก็มีเปลประจำตัวนะคะ เปลส่วนตัว คุณปู่นู่นนะคะคุณปู่ คุณปู่ ก็เปลส่วนตัวเหมือนกันนะคะอืม เหมาะนะคะ บรรยากาศ กับการพักผ่อนนะคะพักผ่อน โอ้แต่ด้านนู้นควัน ควันขโมงชงเชงเลย ไปดูนะว่า ตรงนี้คือควันอะไรขโมงชงเชงเลยเนี่ย เช้าควานเต้ยทำอะไรไว้นะคะมาดู นี่โอ้โห นี่คือ เป็นไก่ดำไปแล้วนะคะดู ไก่ดำไปแล้วหนึ่งตัว นี่เป็นไก่เส้นเมื่อเช้านะคะนี่ก็เป็นวิธีการถนอมอาหาร ของควานเต้ยนะคะเป็นเมนูเที่ยงได้เลยนะคะนี่ <laughs> ก็หาส้มตำมาแล้วก็ ข้าวเหนียวนะคะกลางวันนี้ก็ เป็นเมนูได้เลยนะคะ เจ้าของอยู่ไหนเนาะปิ้งไก่ไว้นี่ หายหายหมองนะคะหมอง ปิ้งไก่ไว้แล้วก็หาย อืมเอาดูใบบุญครับไปยืนกินอยู่กับ เรียงเลยนะครับพ่อเสก ใบบุญพี่แซมนะคะ เดี๋ยวสักพักก็ น่าจะได้เตรียมตัวกันค่ะอาบน้ำช้างแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็เดินไปที่บ้านเจ้าภาพนะคะ ตอนนี้ก็คือพักผ่อน ตามอัธยาศัยทั้งช้างทั้งควานหนูหมองของเราปิ้งไก่ไว้นี่ แต่เจ้าของไปอยู่นู่นค่ะนุ่น ถึงว่าไก่มันถึงดำนะคะ โอ้ใบบุญไปกินแข่งกับพ่อเสกแล้วค่ะตอนนี้ โอ้เหยียบต้นกล้วยแล้วค่ะ อุ้ย โอ้โหได้ถูกต้นใหญ่ครับใบบุญใช้เท้าเหยียบเลยนะคะเลยเอาเอา ใช้ความสามารถ แกะกินด้านในนะคะ อ่าดูสิครับใบบุญจะทำยังไงถึงจะกิน ไส้ข้างในที่อร่อยๆ อืมอืม ใช้วิธีเหยียบนะครับ เท้าทั้งสองข้างเหยียบ เออ อืม ความสามารถนะคะของช้าง อ่ะ เอาเอาเอา ควายไปทำอะไรเนี่ย ฮะ โน้ตหนึ่ง คู่ผ้าไง ควายจะมาเหยียบอีกแล้ว เออเออเออ อืม มันจะมากินถุงสบู่ อ้าน่ะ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  เฮ้ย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 มันสิหันหน้ามาอีกแล้วนั่น
สมเบิดเลยหวาบัดนี้
บ่แล้วตุยเหรอ จักรอบละผ่าน
บ่เห็นจะเทือดอกค่ะ
ซักผ้าไว้
ถ้าฟ้าบ่เห็นเทือ
อันกล้วยก็มาซอยซักนี่เหรอ อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ให้ชมย้อนหลังนะคะ ระหว่างที่เรามาพักแต่ละที่นะคะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าที่พักนี่เหมาะมากนะคะ เหมาะทั้งช้างทั้งควานเลยนะคะ อ่ะยังไงก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ